สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาไปตีปราสาทอะไรวะปราสาทใต้น้ำแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนมันหลอกหรือเปล่า
การเดียนการเดียน
แต่มันพูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยพี่ไอ้
เร็ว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 
ไป
จะตกเฮ้ย
เฮ้ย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 ทำไมอ่ะ
สู่ความเบิกบานไกลโพ้น
เฮ้ย พี่ไอ้ พี่มีน้อยๆเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีน้อยๆอยู่
เฮ้ยซ้อนสามขอซ้อนสามแล้วเหรอ
ไม่ได้เรือบ้านของสามอะไปนั่งกับเคียวนู้นิ
ถามอะไรมึงก็ไปคู่ด
ขึ้นมาดี
ไปนั่งกับเคียวนู้น
ขึ้นมาดี
แต่ต้องตีน
เอาเอา
เอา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 
เอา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 
มึงตายก่อนไหมเนี่ยเอาเอามึงตายก่อนถึงไหมเนี่ย
เอาเอาเอา ตาย เอาไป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 โอ้ยังไม่ได้ไปเลยตายแล้ว
เอา
มันคืออะไรมันมันมันบัฟอะไรวะเนี่ย
เอื้อ
แบบสโลว์
ไอ้เหี้ยพี่ทังกี้ไอ้สัส
โดนจัมป์สแกร์ แดกยาก่อน
เออ
ปึ๊บปึ๊บ
สไลด์
ไปเลโก้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไปเอามันเถอะ ขุดได้ไหมเนี่ย
พี่ไอ้มี night vision ป่ะผมมองไม่เห็นเลยพี่
ในวิชั่นกูกินไปแล้ว
ผ่ายละ
จุดใหม่แล้วเอาอะไร
เฮ้ยมีซิ มีมีซิลทอปป่ะกูเอาเนี่ยไป
ลองแตกเนี่ย
เราก็ต้องไปฆ่ามันนะดิ
เราไม่ได้เอาแมกมามาเลยเว้ยถ้าแมกมามานะเรา
เอาฟองน้ำไง เราไปเอาฟองน้ำไง
ถ้า
เอาน้ำ
ทำไม
แมกได้แมก
อยู่บนไหม
ไม่มีตัว
มามาจะดี
ทำทำไมไม่มีตัวอะไรเลยอะ
มอสมอส มอสเรามาหาแปนมอส
ครับ เออใช่พี่ไอ้
ปกติมันต้องมี guardian ไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีตัวอะไรเลย
มันสวยงามนี้ เออปกติมันก็มีอะไรเป็นมาเยอะ
มันหายใจใต้น้ำมันไม่นั่นวะ เฮ้ยเด็ดแค่
มันไม่ขึ้นหลอดพี่ไอ้
เออมันไม่ขึ้นหลอดวะโคตรเท่ มันอยู่มันอยู่โซนไหนอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่เจออะไรเลย
มันอยู่โซนไหนโซนหน้ากูกูเจอละ
เชียคุณ
หรือเปล่า
คุณเป็นชาติเลย
มึงพูดไปเข้าหรอกเชลมึงพูดดิ
ผมอยู่ชั้นบนตอนนี้
ตอนนี้กูอยู่ไหนไม่รู้มั่วซั่วหมดเฮ้ยกูเจอแล้วตัว
พี่ไอ้ขึ้นไปยังไงวะ
ตายแล้วหนึ่งตัว
ขึ้นไปไงอ่ะ
ก็เข้าทางหน้าประตูแล้วเลี้ยวขวามา
เฮ้ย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 
นี่ไงอู้เจอตัวใหญ่
ไหนวะ
อีเมยเนี่ยมึงเห็นมึงเห็นกูไม่เห็นเห็นกูปะ
ว่ามันตีเข้าไหมเนี่ยอุ้ย มันดูดกู
มีไอ้มีไอ้ดูมันมีไอ้ดูมัน
กูยังไม่ทันได้ ไหนวะไอ้มอนมึงพากูไปดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเน่เน่มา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 
มาดิมาดิ เดี๋ยวกิน regeneration ก่อนต้องสู้มัน มาดิมาดิ สู้ไหวมาดิไม่เอาอะไรหรอกมึงอะไอออน
มีไอ้ดูมันมีไอ้ดูมัน
ตีกูไม่เข้าแน่
ไม่มาไม่อะไรอ่ะพวกกูมีหลายคนทำไมอ่ะ
มึงตีกูไม่เข้าหรอกมึงตีกูไม่เข้าหรอก
กูมีหลายคนแน่หลบซ้ายหลบขวาเหนือซ้าย
แต่มันหนีเนี่ยดิ ตายไปดินี่ได้ฟองละเย
เอ้ยฟองน้ำแล้ว
่
กูยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
หากล้องดิหากล้องดิ หากล้องดิเฮ้ยนี่นี่โซนกลางโซนกลาง อ้าวตัวนี้ใครเข้ามาวะเนี่ย
เป็นบางซ้ายไว้ไอ้เหี้ย
ใครวางตายวะตรงเนี้ย หลุด ลงไปดิ
พี่ไอ้เรายังหาเหี้ยนั้นไม่เจอเลยกล้องอ่ะ
เออกล้องอยู่ไหนวะ หาดิ สำรวจดิ โถ่ไอเชียวไม่ไอเชียวไม่ทำอะไรเลย
ข้างบน
มัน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 นั่นน่ะ
หายหมดเลยมึงไม่ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ มึงขยับอ่ะ
มันมันเข้าไปเองเลยเนี่ย
เฮ้ยใครมันบังกูวะ โอ้น้ำตากูจะไหลกูขุดตั้งนาน เฮ้ย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอโชว์เพียงเท่านี้มันไม่มีอะไรเลยไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย